สวัสดีค่ะ มาดูดวงของชาวราศีกรกฎนะคะ ในเดือนมีนาคม หกหก นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ในเรื่องการงานนะคะ ในเรื่องงานเดือนนี้นะ เราจะมีความรู้สึกว่าในเรื่องงานไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นะคะ เรื่องงานรู้สึกว่าเราติดขัด เหมือนกับว่างานที่ทำอยู่เนี่ย เออ เรา ไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ งานที่ทำไปก็ เหมือนกับว่าอยากที่จะพัฒนาแก้ไขปรับปรุงในงานสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า ระบบของการทำงานเนี่ยก็ไม่ได้เอื้ออำนวยให้เราแก้ไขได้สักเท่าไหร่เลย เราก็เลยรู้สึกว่าเบื่อเฉยชา อะไรประมาณนี้นะคะ ในเรื่องงาน ไม่ค่อยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะเดือนนี้ ต่อไปเรื่องการเงินนะคะ การเงินดูแล้วมีการใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะเลย
Wow.
รวมถึงการที่เราเนี่ยมีภาระค่าใช้จ่ายเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ คือเหมือนกับเราแบกภาระค่าใช้จ่ายของใครหลายๆคนในบ้านไว้อะค่ะ เลยทำให้เราต้องใช้จ่ายเยอะ แล้วก็ดูแล้วมีปัญหานะคะ ถึงขั้นติดลบนะเดือนนี้ เดือนนี้ดูแล้วมีปัญหานะคะ หรืออาจจะเรื่องมีเรื่องฟ้องร้องก็ได้นะ อาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ค่อยๆแก้ไขไปทีละเรื่องนะคะ ต่อไปเรื่องความรักนะคะ ความรักเดือนนี้ดูแล้วดีนะคะ มีการดูแลห่วงใยเอาใจใส่เป็นอย่างดีเลย แล้วก็ ดูแลกันเป็นอย่างดีนะ เดือนนี้ดูแล้วแฮปปี้มีความสุขนะคะ ค่ะ ในเรื่องสุขภาพของชาวราศีกรกฎนะคะ สุขภาพเนี่ยหนึ่งเลยอาจารย์ดูแล้วให้ระวังเรื่องเหมือนทานอาหารไม่เป็นเวลาค่ะ จะมีเรื่องปวดท้อง โรคกระเพาะเนาะ แล้วก็กรดไหลย้อนนะคะ ที่จะที่จะมีนะ สองก็คือเรื่องเรื่องของ การทำงานที่นั่งท่าเดิมนานๆนะคะ จะมีเรื่องปวดคอบ่าไหล่ยังมีอยู่นะคะ ค่ะ ก็จบแล้วค่ะชาวราศีกรกฎ